เราก็ลองกดสั่นดู เออ ก็ถือว่า กลับมาอีกแล้วครับ มีกล่องมี คัตเตอร์ มีกรรไกรนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามารีวิวของกันอีกแล้ว เห็น cover คลิปไปแล้วครับว่าเราจะรีวิวเครื่องปั่น ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงกักตัวเนี่ยก็ หลายๆคนนะครับก็ต้องอยู่แต่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นความโชคร้ายครับ ผมคนที่มีหลายบ้านนะครับ ก็เลย ตอนนี้ กลับบ้านที่ ที่เป็นบ้านไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ห้องนะครับ ที่อพาร์ตเมนต์นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการทำอาหารบางอย่างนะครับ ก็คือเรื่องของ การทำกระเทียมปั่นพริกปั่นกระเทียม ผัดกะเพราอะไรเงี้ยเออ ซึ่งมันอยู่อพาร์ตเมนต์มันตำไม่ได้นะครับ พอมันตำไม่ได้เนี่ย เราก็เลย ต้องหาเครื่องปั่น ซึ่ง จะซื้อเครื่องแพงๆเลย มันก็ก็มีแล้วที่บ้าน ทีนี้ถ้าจะซื้อเครื่องแบบ ปั่นมือก็กลัวหรือจะ มาแบบดึงๆเงี้ยก็กลัวมันจะไม่ดีนะครับ ก็เลย ลองสั่งเป็นเครื่องที่ แบบมีแบตเตอรี่มานะครับ นี่เขาใช้คำว่า wireless portable electronic food chopper นี่ แต่ว่าเขาจะสับอาหารได้นะครับ ค่าตัวตัวนี้สั่งมาราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็อ่านรีวิวเห็นเขาก็บอกว่าใช้ดีกันนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันได้ขนาดไหนยังไงนะครับ เท่าที่เข้าใจนะ เราเท่าที่เราเข้าใจเราอ่าน เราเข้าใจว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัวนะ แล้วก็เหมือนชาร์จได้ มีมอเตอร์ มีใบมีด อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวที่สั่งมาเนี่ย Shopee Lazada เนี่ยมันก็จะหน้าตาเหมือนเหมือนกันนะครับ มันจะต่างกันแค่ ปริมาตรของของของ ตัวโถครับ ก็คืออย่างมันจะมีถ้าจำไม่ผิดจะเป็นร้อย สองร้อยห้าสิบสามร้อยมั้งประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เราเลือกตัว สองร้อยห้าสิบมานะครับ ก็มี ยู เอส บี มาให้นะครับ น่าจะไว้ใช้ชาร์จไฟ ยู เอส บี เป็นไมโครนะครับ ไมโคร ยู เอส บี ก็ สายห่วยๆหน่อย ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าก็คือจริงๆ ถ้าเกิดทำมีสายที่ดีกว่านี้ก็แนะนำนะครับ อันนี้มันน่าจะพังง่ายนิดนึงอ่ะ กับค่าตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เฮ้ยดูดีอยู่นะ ดูดีอยู่ ก็ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มี ตัว พลาสติกกันกระแทก เอาไม่ใช่พลาสติกนี่โฟมกันกระแทก แล้วก็ คู่มือนะครับเขาก็จะบอกเรื่องเกี่ยวกับ การชาร์จนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองแกะไปด้วยดูไปด้วยเลย นี่แกะพร้อมทุกคนเลยนะ จริงๆของมาถึงเมื่อวานแต่ว่า อ่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมุนแล้ว แสดงว่าเขามีไฟมาระดับหนึ่งนะครับ โอเคก็ถือว่างานพลาสติก ไม่ไม่ดีมากแต่ไม่แย่นะใช้ได้นะถือว่าโอเคนะครับนี่เป็นใบมีดนะครับ ตัวพลาสติกก็ค่อนข้างหนานะ ก็หล่นแตกอะแต่ว่าก็ถ้าถ้าในแง่ค่าตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็ สำหรับชาวหอชาวคอนโดก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นตัว มอเตอร์เนาะ มามาเหมือนกับว่ามันจะต้องจะต้อง อ๋อโอเคเขาน่าจะต้องให้ใส่ก่อน มันถึงจะทำงานแสดงว่าเราไปกดกดเล่นๆไม่ได้นะครับ ตัว เครื่องเขามีสลักอยู่ ต้องใส่ให้ตรง นี่นะ เออก็ไม่เลวนะเหมือน อารมณ์มอเตอร์รถของเล่นอยู่นะครับอ่ะตรงนี้เป็นที่ชาร์จไฟ นะครับก็คงมีไฟมาแล้วประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองไปชาร์จเพิ่มดูนะครับสักสิบนาทีเดี๋ยวจะมาลอง test ปั่นกระเทียมกัน โอเคกลับมาแล้วนะครับ ก็ไปชาร์จมาสักพักหนึ่ง ก็เดี๋ยวอธิบายเรื่องของตัวตัวนี้ให้ให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับก็คือ ตัวนี้มันจะเป็นตัว หัวปั่นเนาะแล้วก็ มันจะต้องมีที่ชาร์จตรงนี้นะครับ ในคู่มือบอกว่าล้างได้นะแต่ก็คิดว่าอย่าไปโดนน้ำเยอะดีกว่าเพราะว่ามันก็ ไม่ค่อยคือด้วยมันเป็นของจีนนะเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องของ การซีลต่างๆแต่โดยโดยโดยการงานประกอบแล้วเนี่ยครับมันจะเป็นค่อนข้างเป็นชิ้นเดียวแล้วก็ ดูไม่ค่อยมีรอยต่อให้น้ำเข้าเท่าไหร่ก็คิดว่าน่าจะล้างได้แต่ต้องระวังเรื่องตัวชาร์จตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค เวลาชาร์จไฟจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับส่วนถ้าชาร์จเต็มแล้วจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ รวมถึงเวลาที่เราใช้งานด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา test โดยการปั่นกระเทียมกันนะครับ จริงๆตัวเครื่องอ่ะมันถูกออกแบบมาให้สำหรับ ปั่นกระเทียมนี่แหละปั่นพริกปั่นกระเทียมแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดจะทำพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยก็น่าจะพอได้นะครับโดยใช้กระเทียมอันนี้ไม่กระเทียมจีนนะครับกระเทียมจีนหัวใหญ่สองอ่าสามเม็ดนะครับเม็ดที่สามเนี่ยด้วยความตั้งใจคือ ไม่ปอกเปลือกนะครับ อยากรู้ว่าเขาจัดการกับเปลือกตรงนี้ได้ไหมอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ใช้ง่ายครับก็คือใส่เข้าไปแล้วเราก็ปิดฝา อย่างที่บอกมันจะมีสลักอยู่นะครับถ้าพร้อมใช้งานมันก็จะขึ้น สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เราก็ลองกดสั่นดู เอ่อ ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะ อย่างที่บอกครับมันคือ chopper มันไม่ใช่ blender นะครับ คำว่า chopper มันก็คือมันมันมันสับได้ มันก็โอเคนะครับ ทีนี้มาดูผลงานกันหน่อย ก็มีติดข้างบนนะครับ ก็ธรรมดาทั่วไป ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับคนที่อยู่ อพาร์ตเมนต์ไม่ได้ทำอาหารบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เป็นคนรักในการทำอาหารก็จะหงุดหงิดนิดหน่อย แต่ก็คือพออาศัยอ่ะ ก็คือถือว่าใช้งานได้นะครับ เอาไปทำ พวกหมูกระเทียมอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าเรื่องของเปลือกเนี่ยที่ที่เราที่เรา จงใจในส่วนของการไว้นะครับ ด้วยความมันเป็น chopper เห็นไหม ตัวความละเอียดของเปลือกเนี่ยเขาจัดการได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยโดยโดยรอบด้วยก็ดีหรือว่าเรื่องของ อ่า ระยะของ ห่างของใบมีดก็ดีนะครับ มันก็จะยังเหลือแบบนี้อยู่ ก็ก็ถือว่าใช้งานได้ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็อาจจะต้องรู้จักรู้ใจเขาหน่อยนะครับ ใน ค่าตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทก็ซื้อมาใช้ได้ครับ ช่วงแบบ ช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือผมไม่ไม่มีเครื่องปั่นเนื่องจากไม่ได้กลับบ้านนะครับ ที่บ้านที่บ้านจะมีเครื่องปั่นอยู่ประมาณสองอันนะครับ ก็เลยมีเอาเจ้าตัวนี้มาใช้แก้ขัดก่อนก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าก็ถือว่าผ่านใช้งานได้นะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่กำลังหาเครื่องปั่น เล็กๆ แล้วก็กำลังหาข้อมูลอยู่ก็ถือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทไม่ได้แพงเกินไปนะครับ สำหรับ ที่จะมาใช้ เรื่องของ ปั่นกระเทียมปั่นพริกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ แต่ในแง่ของความคงทนก็ต้องต้องดูในระยะยาวนะครับ ก็ แต่ดูแล้วดูงานประกอบแล้วเนี่ยก็คงคิดว่าน่าจะใช้ได้อย่างน้อยๆก็สักปีหนึ่งอ่ะ เพราะว่า ไม่มีเรื่องของน้ำเข้าตัวแบตเองถ้าเท่าที่เราดูในอุปกรณ์อื่นๆแบต ที่เป็นลิเธียมไอออนที่อยู่ในในอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่มันก็อยู่ประมาณปีหนึ่งก็บวมแล้วก็อาจจะชาร์จไม่เก็บไฟนะครับ ก็ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็โอเค แนะนำแนะนำ ขอบคุณครับ